ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่ ถนนลำลูกกา สถานที่ที่ผมยืนอยู่นี้คือสถานีรถไฟคูคต ผมกำลังจะไปที่ วัดโพสพ ซึ่งที่วัดโพสพมีสถานที่ ให้เราทำบุญให้เราสักการะกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ แล้วก็พลาดไม่ได้ โดยเด็ดขาดเลยก็คือมันมีสถานที่ที่หนึ่งซึ่งเป็น ไม้ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนอยู่ตรงนั้นน่ะทุกคนก็ชอบหาตัวเลขกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่ว่าจะมีคนมาหาตัวเลขจากเจ้าแม่ตะเคียนไหม แล้วก็เราจะได้เลขอะไรจากเจ้าแม่ตะเคียนบ้าง ท่านผู้ชมติดตามชมเราไปเรื่อยๆนะครับผม
Take me, put me out, wake me, lock me in a plastic prison. Push me, pull me.
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผม
บุคคลจะพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียร
ได้เข้ามาที่ภายในบริเวณของ
แต่ก็จะต้องรู้ว่าในการทำความเพียรเพื่อละความทุกข์
วัดโพสพนะครับ สถานที่ แรกที่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสก็คือตรงนี้
หรือเป็นการทำความเพียรเพื่อพ้นทุกข์ พวกเจ้าจะต้องหมั่นกำหนดรู้อารมณ์จิตของตนเองอยู่ตลอดเวลา
ครับเป็นสถานที่สักการะ บูชาพระพุทธรูปต่างๆพระราหู แล้วก็
เพราะต้องถูกกระทบอยู่ด้วยอาถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง
สถานที่สถิตของเจ้าแม่ตะเคียน
ใกล้ความตายเข้ามาทุกวันแล้วไม่รีบแก้ไขตนเอง
ที่เขาจะมาขอเลขไปเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็จะมาขูด
จึงจะปฏิบัติได้มรรคได้ผล
หรือว่าจะเอาแป้งมาลูบไล้ต้นตะเคียนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมไปสัมผัสดูนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูสถานที่อื่นๆก่อนนะครับ
การทำงานที่ถูกต้อง
ไปครับ
At the water's edge, I can hear the call. One more step into the great unknown. Like a beating heart, breaking down the wall. Reach out and let it go. Take me, put me out, wake me, lock me in a plastic prison. Push me, pull me, break me down, rule me. I'm an elastic woman, elastic woman.
ก็บังคับให้รู้ลมแต่ความจริงฝืน
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ เป็น ไฮไลท์ของที่วัดนี้เลยนะครับก็คือสถานที่ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่แบบว่า
ไปบังคับลมให้ทรงตัวอยู่อย่างเดียวจึงเกิดความเครียดขึ้น ไม่ใช่ตามรู้เพียงอย่างเดียว
ท่านผู้ชมที่เข้ามาสักการะบูชาที่วัดโพสพแห่งนี้ไปทำบุญตรงโน้นตรงนี้
หรือในบางบุคคลที่บังคับจิตให้คิด ให้จิตทำวิปัสสนาอย่างเดียว
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ สถานที่ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่
แต่คิดมากจนเกินพอดี
เสี่ยงโชคนะครับผมซึ่งท่านผู้ชมที่เข้ามาปุ๊บก็จะเข้ามา
เลยกลายเป็นฟุ้งซ่านหรือวิตกจริตไป
ขอโชคขอลาภกันโดยการที่
สาม บุคคลเหล่านี้ไม่รู้จักสลับอารมณ์ให้เกิดความพอดี
ไปลูบไล้บนขอนไม้
ไม่รู้จักหลักสัจจานุโลมิกญาณหรือหามัชฌิมาไม่พบ
ของ ไม้ตะเคียน
การเจริญพระกรรมฐานจึงกลายเป็นอัตตกิลมถานุโยค
ที่อยู่ในวัดนี้นะครับผมบางคนก็ ประสบความสำเร็จบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จก็มันก็ขึ้นอยู่กับ
ถ้าไม่เข้าใจถึงจุดนี้ ก็ยากที่จะเอาดีได้
ดวงของผู้ชมแต่ละคนนะครับผมแต่วันนี้ผม
ไม่ตึงไป ไม่หย่อนไป ต้องเดินสายกลางจึงจะบรรลุได้
ไม่ได้มาขูด หรือว่าไม่ได้มาขอเลขให้ท่านผู้ชม
กฎของกรรมหรืออริยสัจ
ผมมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง
หรือกฎธรรมดาล้วนเป็นธรรมอันเดียวกัน
ให้ท่านผู้ชมเฉยๆว่าในวัดแห่งนี้ก็ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้แล้วก็
พระพุทธเจ้าและพระสาวกท่านใช้ธรรมทั้งหลายมาแต่เหตุเป็นหลักสำคัญ
น่า มาเที่ยวสักการะบูชาแล้วก็มาสนับสนุนเรื่องการของศาสนานะครับผม
ในการแก้ปัญหาทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งสิ้น
บุคท่านผู้ชมท่านใดที่นับถือศาสนาพุทธก็
พระพุทธศาสนาเป็นของจริง ผู้ใดไม่เรียนรู้อย่างจริงจังก็รู้จริงไม่ได้
มีเรื่องทุกข์ โศกเศร้าโศกหรือว่ามีปัญหาใดๆในชีวิตนะครับเข้ามาพักผ่อน
คนทำจริงเท่านั้นที่จะรู้จริง
แล้วก็เข้ามาทำบุญที่วัดแห่งนี้
เห็นจริงในอริยสัจ คือเห็นทุกข์อันเกิดจากการเบียดเบียน
ท่านผู้ชมก็ อาจจะได้ สบายใจขึ้น ส่วนเรื่องการเสี่ยงโชคหรือว่าการเสี่ยงดวง ท่านผู้ชมต้องมาเสี่ยงโชคและเสี่ยงดวงเอาเองนะครับผม ดวงหรือว่าโชคเหล่านี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล บุคคลนั้นๆนะครับไม่ใช่ว่า อ่าเฮ้ยเข้ามาแล้ว ในวัดนี้แล้วทำไมไม่เสี่ยงโชคลองดูจะได้ เอาตัวเลขนั้นไปเผื่อแผ่ ให้ท่านผู้ชมอื่นๆที่เข้ามาชมจะได้ไปเสี่ยงโชคกัน
พระมาลัย
ถ้าเกิดว่าผมบอกว่า
พบพระศรีอาน
ผมไปรูปไล้แล้วเสร็จปุ๊บผมได้ตัวเลขมาแล้วบอกท่านผู้ชมว่าผมได้เลขโน้นเลขนี้
ขณะนั้น ปรากฏร่างเทพบุตรอีกองค์หนึ่ง
แล้วมันไม่ถูกขึ้นมาก็ท่านผู้ชมก็มา
ทรงเครื่องสรรพอาภรณ์อันวิจิตร
ด่าหรือว่ามาโวยวายใส่ผมได้ก็สำหรับ
มีนางฟ้าแวดล้อม เจิดจ้าได้ปานอะไรกับพระจันทร์เดือนเจดีสถานแห่งนั้น
ท่านผู้ชมที่อยากได้ตัวเลขหรือว่า จะมาเสี่ยงโชคดูหรือว่าจะมาหาตัวเลขก็
ฝ่ายพระเถระ
ที่วัดโพสพแห่งนี้ก็
ครั้นเหลือบเห็น
เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ
ก็นึกได้ทันที ชมพูทวีปขณะนี้ พวกมนุษย์พากัน